ให้จักรปักผลิตรายได้แบบเต็มกำลัง ด้วยการทำสินค้าขายดี EmbroideryTag.co เว็บไซต์ลายปักสำหรับผลิตแท็กและป้ายชื่อต่างๆ ซึ่งมีความต้องการสูง เพราะสามารถแก้ปัญหาของใช้นักเรียนสลับกับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ เช่นรองเท้า กระเป๋า เครื่องนอน จึงทำให้ผู้ปกครองนิยมสั่งทำแท็กชื่อให้ลูกกันค่ะ คัดสรรมาแล้วว่าเป็นสินค้าขายดีที่สำคัญทำง่าย เร็ว แล้วก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์วุ่นวาย EmbroideryTag.co จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้อย่างมากมาย ตั้งแต่ก่อนฤดูปักชื่อนักเรียน คุณสามารถผลิตสินค้าที่ตรงกับความต้องการลูกค้าได้ทันที เพราะเว็บไซต์นี้ได้รวมลายปักสำหรับทำแท็ก ป้ายชื่อ ติดเสื้อผ้า เครื่องนอน กระเป๋า รองเท้า มีแบบให้เลือกมากที่สุด และยิ่งกว่านั้นคุณยังสามารถ Customize ชื่อ และอักษรได้ตามใจ จะทำใช้เองหรือทำขายก็ได้ง่ายๆ ถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ ลายปักใช้งานได้ตลอดชีพ ซื้อครั้งเดียว กลับเข้ามา Customize ปรับเปลี่ยนชื่อ ใช้งานได้ตลอดค่ะ เสริมสร้างรายได้จากจักรปักได้เลยตั้งแต่วันนี้ เว็บไซต์ embroiderytag.co เริ่มสร้างรายได้จากจักรปักตั้งแต่วันนี้ เพื่อยอดขายปังๆตลอดปี embroiderytag.co